ตาแซ่บ
ไก่ค่ะ ระวังมีดบาดมือเด้อคุณครู
บ่ได้นี่เด้อ เพราะว่ามือคาซอยซี้นนี่นะ
ระวังมีดบาดมือเด้อคุณครู
เป็นเหล็กแข็งอะ แท่งนี้ว่ะ ตอนใหญ่ๆ เลย
สบายดีพี่น้อง สวัสดีเอฟซีเบิร์ดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาว ฝั่งไทย และก็อยู่สหรัฐอเมริกาเนาะพี่น้อง เชื่ออยู่ใด เอฟซีสดิ้งมีอยู่อเมริกาพุ้นแหละ สวัสดีค่ะ คุณครูคนสวย
สบายดีพี่น้อง บ่ได้นี่เด้อ เพราะว่ามือคาซอยซี้นนี่นะ
<laughs> พี่น้องเบิ่งสดิ้งซอยซี้นเป็นตาผ่านอยู่บ่ เป็นลูกสะใภ้ได้อยู่บ่ ตอนนี้กำลังซอยเนื้อหมูอยู่นะคะทุกคน
ซอยได้อยู่
ผ่านอยู่บ่พี่น้อง
มีดบ่อยากเข้าปานใด
มีดบ่คมปานใดนะจ้า ซอยเนื้อหมูอยู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นผักเนาะจ้า พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีวุ้นเส้นเนาะจ้า อันนี้เป็นผักอิหยังเฮ้ย ผักขม ผักอิหยังวะนี่ ผักขม
ผักขมบ่
ผักขม แล้วก็มีเห็ดเข็ม แล้วก็ผักกาดขาวเด้อพี่น้อง นี่เนาะ มีวุ้นเส้นเนาะจ้า ก็มีต้มตอก่อนะคะ ทุกคนเนาะจ้า มื้อนี้มีเมนูกินอีกแล้วพี่น้อง ขอบคุณเอฟซีทางฝั่งไทยหั้นเด้ ที่ให้ตังมาเนาะ ซื้อเครื่องนี่แหละมาเฮ็ดจุ่มจีนกินเนาะพี่น้อง บ่แม่นหมูกระทะเด้อทุกคน มื้อนี้นะ เมนูจุ่มจีนนะคะ ถ้าเบิ่งหน้าตาสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง เฮ็ดกินหลายรอบแล้วล่ะ
ย่านหมูแล้ว
ฮะ
เฮ็ดน้ำมันมันเลย
สลิงย่านหมูพุ่นนะ ก็แต่ว่าเจ้าหน้าตอบลง <laughs> ลิงเบิ่งดู
ฮะ หน้าตอบได้
อ้าว จ่อยลงหั่นแหละ
ไปลดหุ่นพี่น้องเอ้ย
เพิ่นลดหุ่น เพิ่นบ่ได้กินเฮิงแล้ววะนี่นะ
บ่ แบบ จะสิว่าไงวะ แบบมันกินมันก็ย้านมันเป็นเด้ ก็เลยย้าน ก็เลยระวังเรื่องการกินเลยค่ะ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง หน้าตาสิเป็นจั่งใดเนาะ จุ่มจีนตอนนี้กำลังเกียมของอยู่เด้อจ้า มีผักบุ้งด้วยนะคะ นี่หลานสาว มีหลานสาว มีข้อย แล้วก็มีสาวลิงเนาะพี่น้อง อะไรก็เฮ้ย
เอฟซีว่าข่อยจ่อยลง ข่อยบ่ได้จ่อยติ น้ำหนักข่อยยังท่อเก่า
ນ້ຳໜັກຍັງທໍ່ເກົ່າພີ່ນ້ອງ ສະດິງວ່າ.
ບາງເທື່ອກໍເປັນນຳມຸມແດ່ ບາງເທື່ອກໍຄືອ້ວນ ບາງເທື່ອກໍຄືຈ່ອຍ.
ເປັນນຳມຸມ ໜ້ານ້ອຍແຕ່ວ່າກະໂຕໃຫຍ່ບໍ່ເຮີ້ຍ?
ທໍ່ກັນ.
ເປັນລູກໃພ້ເຈົ້າໄດ້ຢູ່ບໍ່ແມ່ຍ່າເອີຍ ສາວລິງຊອຍຊີ້ນແນວນີ້ນະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເອຟຊີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ວ່າຊິເປັນທາງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ແລ້ວກໍຢູ່ຕ່າງປະເທດເດີພີ່ນ້ອງ. ມາ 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 ມື້ນີ້ມາກິນອັນຫຍັງເກາະ <laughs> ຈຸ່ມຈີນນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກະນີ້ເນາະ ຂອງໂປດຂ້ອຍກັບສາວລິງເລີຍນີ້ພີ່ນ້ອງ ກຸ້ງປາໝຶກນີ້ບໍ່ປານໃດເນາະລິງ. ຄັນຕີນໄກ່ນີ້ແມ່ນມັກພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຕົ້ມ ຕົ້ມກະວ່າແບບວ່າພໍດີກິນຫັ້ນນະ ເຮົາກໍຕັກອອກເນາະພີ່ນ້ອງ. ແບບວ່າອັນນີ້ຄືແບບຂອງໂປດຂ້ອຍກັບຂອງໂປດສາວລິງເດີພີ່ນ້ອງ. ແຊບເດ້ນີ້. ນີ້ຫຼັງຈາກເຮົາແບບຕົ້ມໃຫ້ມັນແບບວ່າອ່ອນໆແດ່ເນາະເຮີ້ຍເນາະ. ຕີນໄກ່ນະຄະ ສ່ວນ ພ້ອມແລ້ວຄ່ະທຸກຄົນ. ຕີນໄກ່ຄ່ະ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມາກິນນຳກັນ. ໃຫ້ຫຼານສາວເພິ່ນເຮັດໃຫ້ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ແຈ່ວຈີນກໍຊິເປັນລັກສະນະປະມານນີ້ເນາະ. ອ້ອ
ນ້ຳຮົ່ວບໍ່?
ນີ້ເນາະ ແລ້ວກໍເຮົາກໍຕົ້ມນ້ຳນະຄະທຸກຄົນ ກໍເອົາແຈ່ວລົງແບບນີ້ນະຄະ ຕີຕົ້ມແບບນີ້ເນາະ.
ນີ້ ດຽວເອົານ້ຳ ເອົານ້ຳມາໃສ່ກ່ອນເດີ.
ກຳລັງເປັນກໍດີເນຍ
ໝໍ້ເຮົາກຳລັງໂພດ ເອີ ນີ້ເຮົາກຳລັງ ອັນນັ້ນ ເຂົາບໍ່ເຄີຍທຳເລີຍ ມັນເຂັ້ມຂຸ້ນນະຄະ.
ເອົາອີກກໍໄດ້ເຮີ້ຍ.
ມັນບໍ່ເຜັດເນາະ.
ແມ່ນ ເຜື່ອເດັກນ້ອຍ.
ອ້າວ ຄືບໍ່ລວກເຂົາກ່ອນ ເປັນດີອະ.
ກະຢ່າງແຫຼະ ລ້າງເອົາ ພໍແລ້ວຈ້ະ. ມີການຖາມໃຫ້ອີກໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດເປັນແດ່ບໍ່ເປັນແດ່ເນາະ ຖາມກັນນຳຫັ້ນນະ. ນີ້ນະຈ້ະ
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫາຂະໜົມມາໃສ່
ເຄື່ອງຄຽງກໍມີປະມານນີ້ນະຄະທຸກຄົນ. ແລ້ວເຈຍໄປຊື້ເປັບຊີລູກ
ເຈຍມາ
ເຜັດເນາະ ວຸ້ນເສັ້ນຜັກ ນີ້ດິ ອັນນີ້ຍັງເຫຼືອຢູ່ເດ້ນະ
ເນາະ.
ເປັນກ້ອຍສາມຫຼັງເຮີ້ຍ ນ້ຳສອງເດ້. ພໍສະລິງນະ ເມືອບໍ່ຢູ່ກິນຊ້ຳ
ຢູ່ສອງສາມ
ກໍເລີຍບໍ່ເຮົາຊິກິນກັນສາມຄົນເນາະ ສີ່ຄົນ ຫ້າຄົນທັງຫຼານພີ່ນ້ອງ. ກໍໄດ້ເວລາທີ່ເຮົາຈະເອົາຕໍ່ <laughs> ຫຼັງຈາກເຮົາປຸງແລ້ວເນາະ ເຈົ້າເນາະ ເຮົາກໍຊິມາເອົາຕີນໄກ່ລົງໄປ ຕີນໄກ່ທີ່ເຮົາຕົ້ມແບບວ່າໃຫ້นิ่ມໆนะคะทุกคน เวลากินจะได้ไม่เหนียวมากนะคะ เทลงไปเลยนะคะ ມີຈັກຕີນເນາະ ສອງຕີນ ສາມຕີນ สี่ตีนค่ะ ห้าตีนนะคะ หกตีน เจ็ดตีน แปดตีน ยั่วๆ นะคะ พอบ่
เออ พอแล้ว
นี่ลงเลยเว้ย
เออ ลงโลด
ใส่กระดอกลงไปพี่น้อง
จะกดได้เจียไผ่นะ คือบ่เห็นโพด มีหั้นแหละ
ผักได้จ้ะ กินเลยบ่ ผักลงเลยบ่
ใต้สนิทเลย
มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
มากิน ข่อยย่าน
เน้นผัก
หลายกว่าพี่น้องเอ้ย
เน้นผักสลิงนะพี่น้อง
ข่อยบ่กล้ากิน กินได้อยู่หลังตอนนี้ปะ
กินแบบนะ
กลัวน่ะ
ฮะ
กินไก่ค่ะ
มาเด้อพี่น้อง มันฮ้อน
เออ ลืมอันนี้
แจ่วบ่เฮ้ย
ใส่ไว้กระสุน
มาเด้อพี่น้อง หิวแล้วตอนตาลายนะ มาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เด้อดิ เจียเฮ้ย
ก็ถ่ายเอาเหรอ
แซ่บอยู่บ่เจีย
แซ่บอยู่
กินคำใหญ่ๆ เอฟซีเบิ่งหน่อยกว่าเจีย
คำใหญ่เด้อ แนวเด้งคำใหญ่
<laughs> กินเลย
เอาตีนไก่เด้อ เอาตีนไก่สองตีนพอ จริง กินได้อยู่ตีนไก่นะ
ได้
ตีนไก่เฮา
สนามกินดู
นี่
นะ ตีนไก่จะมีบ่ลูก
เอาตีนไก่เลย
มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อค่ะ เข้ากับ บรรยากาศเนาะ บรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ย
ฝนตก ฝนตกริน แซ่บบ่ สนามแม่ลายก็ยังเผ็ดอยู่
ว่าปวดเหนียว
เอาไปโลด ระวังพลาดเด้อ
แกทง
ตาแซ่บอีสนามกินนะพี่น้อง ก็บ่ได้กินแต่เฮิงเนาะ โดนเติบบ่ได้กินนะ ເປັນລວກປາກຂ້ອຍ.
ມີຄົນໄທເຫັນໄໝ?
ມັນເປື່ອຍ.
กรับหนึ่งคำเลยค่ะ <laughs> ແຊບເນາະຜູ້ບ່າວ ເອີ ບໍ່ແມ່ນຜູ້ບ່າວ FC ລ້ຽງ ແຊບເນາະ ແຊບອີ່ຫຼີໃດ
ແຊບ
ແຊບເນາະ ມີຄົນລ້ຽງຄືວ່າແຊບແຮງອີ່ຫຼີ. <laughs> ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມາກິນນຳກັນ.
ຄຳສຸດທ້າຍ
ຄຳສຸດທ້າຍ <laughs> ຍັງບັກຫຼາຍໜຶ່ງ ປິດໂລດເຈ້ຍ.
ປິດໄດ້
ຢ່າເຮັດເຄັມລົງໃຫ້ເອື້ອຍດີກວ່າ.
ພີ່ນ້ອງ
ຈະຕາໄດ້ເລີຍ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ
ມາເດີ ມາເດີ
ມາເດີ.
ແຊບ ແຊບພີ່ນ້ອງ ລ້ຽງອີກເດີເທື່ອໜ້ານະເນາະ ລ້ຽງອີກເດີ ຖືກເລກອີກເດີ
ຖືກເລກ ຖືກເລກອີກເດີ.
ແຊບແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຕົວະ ບໍ່ໄດ້ກິນເຫິງແລ້ວນີ້.
ແມ່ນ.
ຢ່າງບໍ່ໄດ້ກິນເຫິງແລ້ວເນາະ.
ໄສ້ກອກຄ່ະ.
อร่อยไหมคะ
อ
ร่อยมากเลยค่ะ จะกะว่า อร่อยมากเลยค่ะ
แซ่บ
อร่อยมากเลยค่ะ อันນີ້ແຮງກະເຕັກສາຍກິນ.
ກິນຍາກເລີຍ.
ຈ້າ ແຮງກິນ.
ຂ້າງຫຼັງບັດນີ້ ໄຂ່ ມີໄຂ່ຄ່ະ
ມີໄຂ່ຄ່ະ.
ແຊບຢູ່ບໍ່?
ແຊບບໍ່ເອື້ອຍ?
ອີ່ມຢູ່ບໍ່ເທີ?
ອີ່ມ
ອີ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ หมดแล้ว ตอนนี้ก็หมดแล้วนะคะ ดูสิคะ ว่างเปล่าค่ะทุกคน <laughs> หมดเลยค่ะ ເບິ່ງ ອີ່ມຢູ່ບໍ່ຄຸນນ້ອງ?
ອີ່ມຈ້ະ.
ຂອບຄຸນ FC ເດີເນາະ.
ຂອບຄຸນ FC ເດີ
ທີ່ລ້ຽງໝູກະທະ
ທີ່ລ້ຽງໝູກະທະໃນມື້ນີ້.
<laughs> ແມ່ນຢູ່ ໝູກະທະລ້ຽງ
ຈີນ
ຮະ?
ສວນຈຸ່ມຈີນ.
ພາເວົ້າອະໄລກໍເວົ້ານຳເຈ້ເອີຍ. ອັນນີ້ນັ້ນຊິຕົ້ມໄປຝາກປ້າສອງຄົນເດ້ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາກິນນຳ ປ້າພາກັບປ້າທອງສາ.
ອີ່ມຢູ່ ແຊບຢູ່
แซ่บอยู่
ສະເດັງໄດ້ສາ ແຊບຢູ່ບໍ່?
ແຊບ ຂອບໃຈ FC ຫຼາຍເດີ ສະໜາມບາສະໜາຖືກເລກເດີ.
<laughs> ບອກໃໝ່ດູຫາ.
ສະໜາມບອກວ່າຖືກເລກອີກເດີມື້ໜ້ານະ.
ເນາະ ຈັ່ງຊິໄດ້ກິນອີກເນາະ.
ໄດ້ກິນອີກ.
ແມ່ນ. ອີ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ອີ່ມແລ້ວ ໄປລ້າງຖ້ວຍແລ້ວບັດນີ້ກູ. ອີ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອີ່ມແລ້ວຄ່ະ ໄດ້ເວລາທີ່ເດີນທາງກັບບ້ານກັບຊ່ອງແລ້ວນະຄະ ຄ່ຳມືດຕື່ນຕາແລ້ວຄ່ະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍກຳລັງເກັບມ້ຽນ ທຳຄວາມສະອາດຢູ່ເນາະຈ້າ. ປະມານນີ້ນະຄະທຸກຄົນ ຂອບຄຸນ FC ທາງຝັ່ງໄທຫຼາຍໆເດີຈ້າ ທີ່ລ້ຽງຈິ້ມຈຸ່ມພວກເຮົາໃນວັນນີ້ເນາະ. ສຸດທ້າຍນີ້ກະຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບເດີນທາງກັບບ້ານກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເນາະ. ໄປເດີພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ. ໂອ້ ຫຼານຂ້ອຍນອນຢູ່ທາງພຸ້ນ. ອີ່ມຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຊບຂະໜາດເລີຍເນາະ. ເມືອກ່ອນເດີຄຸນຄູ.
ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ.
ແຊບ ແຊບ ແຊບ.